เป็นจังได๋เสี่ยว เอาเมียใหม่ได้เมียสาว ห้าวด้องๆ แท้น้อ
สู่อันสู่แนวดีเมิดเสี่ยวเอ้ย คาแต่มืด
มืดแนวใด
โอ้ ค่ำมาแลงมาบ่มีไฟฟ้าใช้ มันก็มืดหั้นแหล้วเนาะ พ่อเฒ่าให้เฮาออกนอนนา ไฟฟ้าก็บ่มี ทีวีก็บ่ได้เบิ่ง โทรศัพท์เบิดไฟ ก็ได้บิดมอไซค์มาชาร์จอยู่บ้าน เมียอยู่นาเฮาก็ได้อยู่ผู้เดียว เฮาแฮ่งย้านเขามาหลอยยามใส่อยู่เฮ้ย
สมเอาหูไปนา เอาตาไปไร่อีหลีเนาะเสี่ยว จันโทโซล่าเซลล์ของร้านยายสี เพิ่นประกาศอยู่โป้งโป้ง โตบ่ได้ยินบ่ สุดนอนนาราคาบ่จักบาทเอง ชาร์จโทรศัพท์ก็ได้ ใต้ไฟเฮือทั่วเฮือนพุ้นตั๊ว
จันโทโซล่าเซลล์ร้านยายสี ตรงข้ามห้างโลตัสสว่างแดนดิน จำหน่ายและติดตั้งโซล่าเซลล์เพื่อการเกษตรและใช้ในบ้าน มีทั้งชุดน้อยชุดใหญ่ ใช้ได้กับทีวี เครื่องสูบน้ำ พัดลม มักขนาดใดติดต่อได้กับจันโทโซล่าเซลล์สว่างแดนดิน รับประกันคุณภาพในการใช้งาน มาตรฐาน ทนทาน ใช้ไปนานๆ แฮงประหยัดไปหน้า ราคาบ่แพงอย่างที่คิด ติดต่อจันโทโซล่าเซลล์ 0892794920 0895699185